ที่ยืนยันได้ว่าลือสะพัดเพราะคนที่งงกับกระแสข่าวนี้เลยนะข่าวไปเจอไปสอบถามก็คือคุณภูมิธรรมรองนายกนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านบอกว่าอุ้ยก็งงเหมือนกันนะที่มีรายชื่อนะคะจะกลับไปกระทรวงพาณิชย์โดยบอกว่าจริงๆเนี่ยผมเนี่ยยังรักกลาโหมเหมือนเดิมตั้งข้อสังเกตออกมาว่าเอ๊ะข่าวลือที่มันออกมาอาจจะมาจากคนที่เขามีวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะท่านบอกแบบนี้ว่ากระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยถามกลับมาว่า หรอผมมีชื่อด้วยหรอ ผมเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าจะไปไหนไม่เห็นจะมีสัญญาณอะไรออกมาจากนายกเลยนายกท่านก็พูดในที่ประชุมครม.ตลอดว่าอยากให้ทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุดประสานงานกันให้เต็มที่อยากเห็นการทำงานที่ได้สาระเพราะกำลังอยู่ในภาวะที่ประชาชนมีวิกฤตไม่อยากเห็นการไม่สามัคคีกัน
นี่แหละค่ะแล้วก็คุณภูมิธรรมยังพูดต่อด้วยนะคะบอกว่าไม่ทราบว่าแหล่งข่าวที่สื่อหรือใครได้รับมาแล้วเนี่ยนะคะเป็นข่าวมาจากไหนแต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ย้ำด้วยว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจคือนายกรัฐมนตรีเพราะถ้าจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับท่านท่านนี่แหละก็เป็นคนจรดปากกาและนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันหลายครั้งแล้วนะคะว่าไม่คิดจะปรับเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็ไม่สำคัญเท่านายกรัฐมนตรีพูดค่ะ
ค่ะ
ผมมีชื่อด้วยเหรอ
ที่ท่านจะไปพาณิชย์อย่างเงี้ยหรือว่าคุณสุทินจะกลับมากลาโหม
ผมยังไม่ทราบเลยว่าผมจะต้องไปไหนนะครับไม่เคยมีสัญญาณไม่เคยมีการบอกผมว่าจะต้องทำไงนายกก็พูดในที่ประชุมตลอดก็คือว่าให้ทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุดประสานงานกันให้เต็มที่แล้วก็อยากเห็นการทำงานที่ได้สาระเนื้อหาเพราะเราอยู่ในภาวะที่ประชาชนมีวิกฤตนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทำงานทั้งหมดแล้วไม่อยากเห็นการ ไม่สามัคคีกันสิ่งที่ท่านนายกก็คืออยากเห็น การสามัคคีกันและร่วมงานกันไม่ใช่ว่ามีการมาขัดแข้งขัดขากันหรือคอย มีปัญหาอะไรนะครับผม ยังไม่เคยได้ยินเลยมาจากพาณิชย์ไปกลาโหมแล้วกลับไปพาณิชย์หรืออะไรเงี้ยก็ฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าผมพร้อมนะครับจะให้ผมไปทำอะไรที่ไหนผมยินดีแต่ผมมาที่กลาโหมผมก็รักกลาโหมนะครับก็ทำงานดีได้รับการสนับสนุนที่ดีแล้วก็พร้อมจะดำเนินการอย่างเต็มที่
เมื่อถามย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าแล้วสูตรใหม่คืออะไรคุณภูมิธรรมนะคะบอกว่าสูตรใหม่ยังไม่ได้คิดแต่ตัวเองคิดนะคะว่าอยู่ที่การมองของผู้นำมากกว่า
ก็นายกอีกนั่นแหละใช่ไหมคะทีนี้ท่านนายกเองก็คงจะพิจารณาว่าเกิดจากเงื่อนไขอะไรถ้ามุ่งหวังแล้วส่วนไหนที่มันยังไม่สามารถทำได้ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมาปรับนะคะนายกคงต้องบอกว่าตรงนั้นตรงนี้ต้องขันน็อตกันซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่นายกจะพิจารณาค่ะแล้วก็พูดในหลักการเดิมก็คือให้ร่วมกันทำงานตั้งใจทำงานให้บรรลุผลโดยเร็วเพราะประชาชนเขาคาดหวังกับเราอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือส่วนใหญ่ก็ยืนยันนะคะว่าจะต้องฟังจากนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ใดๆก็ตามวันนี้ผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณสุทินคลังแสงสสรายชื่อของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหม
ใช่
ก็ต้องยอมรับว่า
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำกันได้
เสียง
ก็มาถามเลย
พรรคต่างๆก็
นะคะ บอกว่าไม่ทราบว่าท่านได้ยินกระแสข่าว
เสียงแตก โอกาสที่จะลงมติ
ว่าจะมีชื่อกลับไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม
สนับสนุนให้ผ่านนี่ยากมาก ทางสวเราก็พยายามประสานดู
แล้วหรือยังนะคะ
ก็ยาก
คุณสุทินหัวเราะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นเพียงการคาดการณ์หรือเปล่า แต่ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้รับการส่งสัญญาณใดๆนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามแล้วพร้อมหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าจะต้องกลับมานั่งตำแหน่งเดิม
<chuckles>
รวมถึงท่านจะสานต่อนโยบายเดิมด้วยหรือเปล่า โดยเฉพาะการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ค่ะ
คุณสุทินนะคะบอกว่าส่วนตัวพร้อมทำตามนโยบายอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ขอรอความชัดเจนจากพรรครวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ประเมินแล้วเนี่ย ก็โอกาสที่จะผ่านลำบาก
ก่อน
ก็ต้องยอมรับว่า
หัวเราะตอนไหน
ตอนที่
คำถามแรก
เสียง
ถาม
อ๋
พรรคต่างๆก็
คำถามแรกว่ากระแสข่าว
อ
เสียงแตก
ได้ยินแล้วหรือไม่ว่าอาจจะ
โอกาสที่
ค่ะ
กลับมานั่งกลาโหมเหมือนเดิม
จะลงมติ สนับสนุนให้ผ่านยากมาก
ก็เนี่ยพอไปถามรัฐมนตรีไม่ว่าท่านไหนก็ตามบอกว่ายังไม่มีสัญญาณอะไรออกมาจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเลยเนี่ยนะคะนายกย้ำแค่ว่าต้องทำงานร่วมกันสมัคร
ทางสวเราก็พยายามประสานดู ก็ยากเช่นกัน
ค่ะ
สมานสามัคคีกัน